โอ้ยสู้ดีสู้ดีโอ้ยใช้ได้ เอ้ย นี่เห็นไหมครับโอ้โห
ตัวนี้ไม่
นี่ครับไม้แรกของน้าเขานะครับผมนี่
ให้
ไอ้อูครับไอ้สายยูครับสายยู โอเคสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Kao Kabal Gang นะครับผม นี่เปิดคลิปมาก็กินกันเลยนะครับ ผมเลยเพิ่งจะมาครับยังไม่ได้อะไรเลยนะเพิ่งจะประกอบเบ็ดเสร็จนะครับผม วันนี้เรามาทีหลังใครเขาเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันดูนะครับผมจากคลิปที่แล้วก็ ตะโกก3ตัวครับ เห็นเอกก็มาก่อนครับผมข้าวปลาไม่แดกครับมาแดกที่ศาลาแล้ว โอเคมาลุ้นกันดูนะครับผมคลิปที่แล้วก็ใส่ไอ้อะไรนะ สังขว่า4ตัวไอ้ตะโกก4ตัว คลิปนี้จะเยอะหน่อยครับผมมีสายยูมาด้วย โอเคเรามาดูกันนะครับผมว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ
นี่มันหยอดมา เป็ด ก็ตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ตัวดี กดอย่างเงี้ยตัวดีดูครับดูครับโอ้โห ดูแล้วครับรู้แล้วตัวดีตัวดีแน่ไม่ใช่แต่ยูหรอก
เฮ้ย
ตัวดีตัวดี นี่เห็นไหมครับโอ้โห ตัวเบลเลอร์ ตัวเบลเลอร์ เอาของผมไปนะ เออ
กว่า
โอเคได้มาอีกตัวแล้วนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอกมึงแห้วเลยเนี่ยวันนี้
มันยอดมาก
ไม่ต้องจากไหนจากตรงนี้แหละเนี่ย
มาอีกแล้วนะครับผมหยิบสวิงก่อน โอ้เยอะเว้ยโอ้โห มาดูครับมาดูกัน โอ้ยสู้ดีสู้ดีเฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยตัวอย่างเงี้ยขายง่ายซื้อง่ายขายคล่อง ขายได้ปะ ดูครับแม่โอ้ฮะ กูมองไม่เห็น โอเคอ่ะ แน่ มาเหมือนกันก็เหลือผมคนเดียวนะครับผมยังไม่เด็ด
แดกร่องนั้นร่องเดียว
ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับผม ก็ได้3ตัวมาแล้วก็เงียบแล้วนะครับ เงียบมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับผม แต่ว่าไอ้ขยะหมอยนางเงือกเยอะครับเต็มไปหมดเลย ตีข้างนอกไม่ได้เลยนะครับต้องตีข้างในอย่างเดียว นเอกก็ลองลำแล้วนะครับผมสูตรเด็ดของเขา
ลำค้างปีครับ
นี่ครับลำที่เราไปตกปลานิลกันนะครับผม
เมื่อเดือนที่แล้ว
<laughs> เมื่อเดือนที่แล้วครับผม มันยังเหลืออยู่ครับ
ดูเดี๋ยวแป๊บเดียวคันบ้างโกงอ่ะ
เนี่ยครับดูครับโหลากสวายเยอะจริง เรียกว่าหมอยนางเงือกครับผมเยอะอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับวันนี้ก็น่าจะเลิกมาเหมือนเดิมครับ 4:30 กำลังสวย หลังจากที่หายมาเป็นชั่วโมงนะครับผม มาอีกตัวแล้ว ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
นี่ครับเห็นไหม โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้อยู่
Okay. Yeah.
แวบโอ้โหจับสาย ตัวที่สองครับ
เฮ้ยแต่วันนี้มันกินแปลกนะแบบมันไม่ค่อยตอดไงกินเลยอ่ะไม่เล็ม
ดูครับใช้ได้อยู่นะครับไซส์นี้มา4ตัวครับ4ตัวโล
มันไม่เล็มไงวันนี้กินเลย
บ่ายสองแล้วนะครับผม น้ำยังปั่นป่วนอยู่เลยนะครับผมเนี่ย จะขึ้นจะลงอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ก็ปลาก็เริ่มไม่กินแล้วนะครับผม นิ่ง แต่ไม่ขยับเลยนะครับผม ดูครับนี่ครับผมก็ตีออกข้างนอกครับข้างในตีไม่ค่อยได้แล้วโอ้ตะโกกโดดอยู่ก็ตรงนู้น
โดดเห็นเลยสองตัวเลย
ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่มันก็ไม่กิน
เพราะมันไม่หิว
ตะโกกเริ่มโดดนะครับ มาลุ้นกันดูครับผมเหลืออีก2 ชั่วโมงครึ่งจะกลับแล้ว นี่ก็สว่างเริ่มกลัวแล้วนะครับผม จะ4 โมงแล้วก็ตีไม้สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวก็กลับแล้วดูครับสว่างมาแล้ว นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเหลือ2 คันแล้วนะครับไม้สุดท้าย ไม่กินก็จะกลับแล้ว ดูครับตกไม่ได้ครับข้างในแน่นเอียด นี่เห็นไหมครับ โอเคนี่ก็เก็บหมดแล้วนะครับผม นี่มารวมมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไว้นะครับ นายเอกก็นั่งเล่นแล้วครับนี่ครับผลงานวันนี้นะครับผม2 ตัวครับผม นี่ เดี๋ยวก็กลับบ้านกันแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ